พี่สวัสดีค่ะ
ถามเลยมีแฟนแล้ว
สวัสดีค่ะ
แล้ว
เออแม่พูดดังนิดนึง
มีโสดแล้วเหรอ
ได้ค่ะค่ะ
อ่ะยังรอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอให้ทุกคนพร้อมนะคะ
รอให้ทุกคนพร้อมก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องกันนะคะ
ค่ะ
มีแฟนแล้วยังไงคะ
ขอบคุณThe Touch มากนะคะที่จ้างดิฉันมาให้ดิฉันได้แบบว่า มาพูด
มาพูดเรื่องมีแฟน
อ่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ
ไม่ใช่นะคะไม่ได้เป็นการเปิดตัวอะไรแต่อย่างใดนะคะใช่แต่ว่ารูปที่หลุดออกไปเนี่ยก็คือว่าไปทำงานแล้วก็โปรโมทละครนี่แหละแล้วก็ไปกินข้าวกันต่อค่ะใช่แต่ว่าช่างภาพก็เก่งมากจริงๆค่ะถ่ายติดแค่2คนทั้งที่ไปเป็น10 เลย
เรียกว่าเป็นรูปการโปรโมทอย่างนี้หรอหรือไงเป็นรูปโปรโมทหรือไง
อะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าเราไปถ่ายโปรโมทกันมาก่อนแล้วก็ไปกินข้าวกัน
อาจริง
แล้วเข้าใจว่าเรากินเบรกแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะมีข่าวออกมาว่าเปิดตัวแฟน
อืม
ก็ค่อนข้างช็อกค่ะ ช็อกเหมือนกันค่ะช็อกเองเหมือนกันค่ะแล้วก็มีโทรไปคุยกับน้องเขาเหมือนกันค่ะว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
มีคนเข้าใจผิดเยอะไหมแจ็คกี้
เข้าใจผิดเยอะมากเลยค่ะ
มีคนไปยินดีเยอะไหมคะ
โอ้โห
อ่า
คือยินดีกันแบบว่า ทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการค่ะก็คือในวงการก็คือขนาดอยู่ในวงการกันเองยังสับสนเลย
ยังคิดว่าเป็นเรื่องจริง
ก็เลยรู้สึกว่า ข่าวนี้น่าจะ สร้างความสับสนให้หลายๆคน
แต่คนก็เชียร์เยอะนะคะพี่
ก็ค่ะ
อย่างน้องเขาตกใจไหมแบบว่าน้องยังใหม่ด้วยเลย
ก็ตกใจนะคะโทรไปถามจูจูก็บอกว่าก็ตกใจมันต้องขนาดมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยรู้สึกว่าแต่น้องเขาส่วนใหญ่ก็จะเกรงใจเรามากกว่าว่าแบบมีข่าวกับเราเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ส่วนตัวเราเองเราก็ เกรงใจน้องเขาว่าโอเคไหมเหมือนกันค่ะ
เออ
แต่จริงๆคือเล่นละครด้วยกัน
เล่นละครด้วยกันค่ะใช่
เอออะไรคนก็เลยแซวว่าแบบเกรทอกหัก
พี่เกดจะไปรู้เรื่องอะไร
มันยังไงอ่ะมันยังไง
ฮะ ไม่รู้เรื่องไปถามมันได้รู้ข่าวหรือเปล่าก่อน
อ่า
เออ
อุ๊ย สปอยก่อน
อ่าไม่ผ่านนะ
อาจารย์เขิน
เออ
จริตเขิน
อย่างนี้หนุ่มๆในสต็อก
เออหนุ่มๆในสต็อกที่จีบเราอ่ะเขาก็
เงียบ
ค่ะ
เออ
ยังไงดี
ก็ ไม่มี
เออแบบนี้เขาเปรียบเทียบอีกไหมคะเพราะว่าหนุ่มๆเราชอบเอาแบบว่าพี่เกดมาเปรียบเทียบคราวนี้ต้องเอาจูเนียร์มาเปรียบเทียบปะ
ค่ะ ยังนะคะยังใช่ใช่เพราะว่านี่ก็ตกใจนี่ก็ไปอ่านคอมเมนต์มากมายเหมือนกันพอไปอ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าอุ๊ยคนเขาก็ดูเข้าใจเราอยู่นะก็แบบเขาไปทำงานกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไงเราอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจบอกตรงๆ
อ่า เอาตัวแทน
อยากเองไฟเขวไหม
ว่าเออ
ค่อยเขยไปทางไหนคะ
ไปทางน้อง
อ๋อไม่น่าจะละมั้งใช่
น่าจะละมังด้วย
เพราะ ใช่
มัง
เพราะว่ารู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็จะมีคุยกันบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติค่ะ
คือพี่เกรซยังเป็นที่หนึ่งในใจ
ก็ยังเป็นสเปคต้นแบบ
จะเป็นต้นแบบ
ค่ะ
ต้องหนุ่มเข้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 ม
อ่ะ จะบอกอะไรเกรซไหมคะจะชี้แจงอะไรเกรซไหมคะ
ยังโสดนะคะ
ยังโสดนะคะ ก็ยังโสดอยู่นะคะทุกคนนะคะ
ยังรอพี่เกดอยู่
ฮัลโหล ก็ ค่ะ
โสดโสดนี่เต็มปากไหมคะ
อันนี้คือ
เต็มปากค่ะเต็มปากโสดเต็มปากค่ะวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะไม่ต้องถามจะตอบเองนะคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปฉลองกับน้ำตาลพิจักขณาแล้วก็แฟนนะคะที่ชื่อว่าไผ่พันทิพย์ค่ะ
มีดอกไม้ไหมคะมีชายหนุ่มลีนำส่งไม้ไหม
แล้วเราไป แกล้งเขาเหรอ
ค่ะมีดอกไม้
ดอกไม้
เราไปเฝ้าเพื่อนเหรอคะ
ไปเฝ้าเพื่อนค่ะใช
กลั่วเพื่อนเหงา
อย่างวาเลนไทน์จะส่งความรักอะไรให้พี่เกรซ
ก็มี Happy Valentine ไปค่ะใช่ค่ะ
แล้วไปดูเพื่อนสวีทกันไม่เจ็บใจหรอ
ก็เบอร์เบอร์โน ก็เบอร์เบอร์ไป
นั่งดีดนิ้วนั่งดีดนิ้วเล่น
จะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เหงา
นั่งดีดนิ้วไปว่าเพลงสนุกจังเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เพื่อนก็เต้นกันสองคนกับแฟนแล้วก็
แล้วเรา
ความรักดีๆมันอยู่ที่ไหนกันนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็น feel ดี
อันนี้ประกาศเลยไหมคะว่าเราโสดเต็มที่
โสดค่ะโสดค่ะยังโสดอยู่นะคะรีบจีบค่ะ
เข้ามาได้เลย
ใครจะขายขนมจีบได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
สเปคยังไงคะสเปค
ยัง
พี่เกดเป็นต้นแบบ
ย้ำสเปคนิดนึง
อะไรนะคะ
ย้ำสเปคนิดนึง
เกดวรินทร์
ย้ำสเปคนะคะก็คำคำดำแดด คำคำดำแดดมาคุยกันได้นะคะขอความมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้จริงๆใช่ไหมคำ
คำคำดำแดดจะได้คะแนนนำไปก่อน
โอเค
ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรลองคุยกันก่อนค่ะใช่
โอเค เออ มาหนุ่มตีโอป้าได้ปะ
ถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่องก็อาจจะใช่เพราะว่าที่ผ่านมาก็เอาจริงๆแฟนคำคำดำแดดยังไม่เคยมีเลยค่ะแต่ว่าเป็นสเปคนะคะ
โอเค
โอเคนะ
โอเค
คำคำน้ำแดด
อินเสิร์ตค่ะ
แล้วน้อยคนนะจะมีสเปคเนี้ย
คำคำดำแดดอะหรอ
น้อย คำน้ำแดด
อ่ะลองดูซิว่าข้างหน้ามีบ้างไหม
คำคำดำแดดอะหรอ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยช่างภาพอะคำคำน้ำแดด
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้มาดู
ได้ไหม
เฮ้ย
ค่ะหนึ่งสองสาม
แจ็คกี้จ๋าหนึ่งสอง mini heart หน่อย
ขอบคุณค่ะ
แจ็คกี้ก็นี่นะ
จ้า
สวยมากแจ็คกี้สวยมาก
เซ็กซี่มากค่ะ
เอากล้องนี้
ได้
โอเคค่ะ
ก่อนนะคะ แยกไม่ออกเลยคนไหนแจ็คกี้คนไหนน้ำพริก
อุ๊ย
อุ๊ย
แรงมากเราโสดเหมือนกันไม่เป็นไรเราอยู่ทีมเดียวกัน
หรอ
สวยอย่างพวกเรายังโสด
เอาแม่
อย่าไปเชื่อเขาแจ็คกี้อย่าไปเชื่อเขาเขามี
ได้ไง
อ่ะขอหนึ่งรูปค่ะลูกกล้องลายเสือนะหนึ่งสองสวยมาก
แต่จะฟิลเลย ขอบคุณค่ะ
เออ
อากี้เสร็จแล้วขยับมานี่59
ได้ค่ะ
ตกเวทีนะ59อ่ะ
โอเคค่ะขยันนั่งนี้ค่ะ
อ่ะมาฝั่งนี้ โอเคตรงนี้ตรงนี้โอเคเอาไฟสวยไฟสวยได้
แจ็คกี้ค่ะกล้องนี้นะ
โอเค
แจ็คกี้กล้องนี้นะ แจ็คกี้เอาแจ็คกี้พี่จับ สัมภาษณ์นี้หน่อย
ฉันไม่ถามตะปอตะปอก็บอก งงเหมือนกันนะเจอที่เกาหลีใช่ไหม
เป็นผู้ชายต้นแบบ
อ่าใช่
แจ็คกี้ขอกล้องนี้
เขาต้อง
สเปคต้นแบบหรือว่าผู้ชายต้นแบบ
ครับ
นี่
ต่อกล้องนี้ต่อ